Starberry.
ยูฮูเด็กติ่งทั้งหลายกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายสำหรับ Asian Aholic แล้วนะคะ วันหยุดแบบนี้เจเจมีดาราหญิงดาวรุ่งหน้าใสแห่งวงการกิมจิมาฝากกันค่ะ เชื่อว่าหนุ่มๆหลายคนหรือแม้กระทั่งสาวๆ จะต้องชื่นชอบพวกเธออย่างแน่นอนจนอยากจะคว้ามาเป็นไอดอลเลยก็ว่าได้นะคะ ว่าแต่จะมีสาวคนไหนกันบ้างตามเจเจมาเลยค่ะ
Wouldn't you think my collection's
มาเริ่มกันที่สาวคนแรกอย่าง EUV สาวคนนี้มีหน้าตาน่ารักสดใสมากๆเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าแค่เห็นหน้าเธอ เจเจเชื่อว่ารอยยิ้มของทุกคนก็มาแล้วเลยค่ะ สาวคนนี้หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากละครเรื่อง Pinocchio เธอไม่ธรรมดานะคะ เพราะได้รับรางวัล New Star Award จากเรื่องนี้ด้วยเลยค่ะ แถมสาววัยเกือบ 25 ปีคนนี้ ยังมีคุณแม่เป็นนักแสดงอีกต่างหาก โอ้โห แบบเนี้ยเขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลยล่ะค่ะ
I've got 20. But who cares? No big deal.
มาถึงนักแสดงจากสังกัด SM CNC กันบ้างนะคะ อย่างสาวมุนกายองวัย 19 ปี คนนี้ทำติ่ง SM หลายคนอิจฉาได้อีก เพราะผลงานที่ผ่านมาของเธอนั้น ได้ประกบคู่กับไอดอลหลายคนเลยทีเดียว ทั้งชางมินดงบังชิงกี ในเรื่องมีมี และไหนจะผลงานสุดเด่นจากเรื่อง EXO Next Door ที่แสดงกับหนุ่มๆ EXO รวมถึงภาพยนตร์เรื่อง เจนซูชอปที่รับบทเป็นแฟนของหนุ่มชานยอน EXO ด้วยเลยค่ะ แถมฝีมือการแสดงของเธอเจเจพูดได้เลยว่าไม่ธรรมดา เล่นได้เป็นธรรมชาติสุดๆ แล้วแบบนี้จะไม่ให้ตกหลุมรักได้ยังไงล่ะคะ
외로웠었던 나의 메마른
ปิดท้ายกันที่ดาวรุ่งดวงใหม่แห่งวงการบันเทิงกิมจิ คงจะหนีไม่พ้นสาววัย 16 ปีคนนี้นะคะ คิมโซฮยอน เพราะนอกจากเธอจะฝากฝีไม้ลายมือการแสดงมาตั้งแต่เด็กๆ จนทำให้คอซีรีส์น้ำตาร่วงกันไปแถบแล้ว เมื่อไม่นานมานี้เธอยังโด่งดังสุดๆ จากซีรีส์เรื่อง School 2015 Who Are You บอกเลยว่าบทดราม่ากระแทกใจคนดู ต้องยกให้สาวคนนี้ ร้องไห้ทีหนึ่งน้ำตาเหมือนสั่งได้ เจ๋งที่สุดเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าใครอยากเห็นเธอพลิกบทบาทเป็นเด็กสาวบ้านนอกบ้าง ก็ติดตามผลงานล่าสุดของเธอ ที่กำลังถ่ายทำอยู่อย่างภาพยนตร์เรื่อง Pure Love ได้เลยนะคะ
난 저기 많아.
ว้าว เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับดาวรุ่งดวงใหม่แห่งวงการกิมจิที่เจเจนำมาฝาก คงถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้เจเจก็มีคำคมดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ You are in control of your destiny. Only you can make your dreams come true. คุณเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง มีเพียงคุณเท่านั้นที่จะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริง สำหรับวันนี้เจเจและทีมงาน Starberry ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ บ๊ายบาย
Oh yeah? I can be your hero. 악당들은 뒤로, 나쁜 것들 포대기에 싸맨 다음에 추억이 싫어. 하나같이 다 짐승 같아 보여. 동물원에 버려. 전부 말들이 많아. 널 가들어 뱉어대는 개소리 월월월 what? 만만하게 날 봤다면 벗어먹고 크게 자라. 바지 위에 팬티를 입고 막 소리 달아. 수트도 가끔 입고 가슴에서 빛이 나, 빛이 나. 우리가 빛이 나. 다들 고개를 bow.
마지막 경고할게. 화나면 난리나. 나 무섭게 변해. 누가 널 절대 넌 볼 수 없게 내가 지켜줄게. 넌 너무나.